สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวโพนโก Channel นะครับมื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กินพี่น้อง มามาเดี๋ยวสิตำให้เบิ่ง อืม บรรยากาศยามมื้อแลง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่แซ่บ อืมพี่น้องมึงเด้อ ได้การ มาพี่น้องตำแล้วพอดี อืม เป็นตาแซ่บเลยตำบักหุ่งร้านอีฮานี่ อืม เฮ้ย คักคักคัก ได้อ้อมบักหอยมาพี่น้อง อ้อมบักหอย จูบ กับไอ้ลวกดอกผักกระเจียว เขือบักเอ่อ ดอกแค่เนาะพี่น้อง อันนี้ส้มต้นสองต้นนี่แหละ ผักเอียงเนาะเขาเอื้อนนี่ โอ้ยก็ จำบ่ได้คือกันเนาะเอ้า ผักหยังก็กินรส นี่ก็หนังไก่ เออ ไอ้การพี่น้อง มากินผู้เดียว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไปได้มาแต่ตลาด บ่ฮู้ว่า เป็นดอกอิหยัง เสียงผู้ใดย่างมาแต่ไสบัด เอ้า
เฮ้ย
เอ้ามาพี่มาพี่ครับ
เฮ็ดหยังครับ
ผู้ใดครับนั่น
โอ้ย
สิไปไสครับ
ว่าสิไปเบิ่งงูไว้อยู่นี่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
อันกินข้าวแล้วครับ
โอ้ยกินกินน้ำได้เด้อครับ
เอามามาได้แนวมากินอยู่บ่
โอ้ยมันนี่นี่เลยครับมีมีอยู่ครับผม
บ่มีแนวกินบ่ให้กินน้ำเด้
มีมีเข่าวพร้อมครับ
โอ้ยพอดีลืมตัวนี้ ลืมข้าวมาพอดีมามามา
โอ้ย บ่ยากหรอกครับโอ้ย
นี่ครับ
ลูกค้าการันตีเลยเลยครับ
อันนี้ตีว่าใครหลาย
ก้างลายครับผมอ๋อกินน้ำน้ำกันน้ำกัน
โอ้ยมามามา
มีเข่าวพร้อมไหมครับนี่
ขอบคุณหลายๆครับ ลืมเข่าพอดีบางคันนี่
โอ้ยเอาเอา
เป้าหลาย มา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  ตำบักหุ่งอืม
อืม
ทอดหนังไก่
แม่นเนาะไปไหน
โอ้ย
เริ่มเริ่มกินได้เลยป่ะครับนี่
เริ่มกินเลยเลยครับเอาคนคนใส่ครับนี่คือบอกครับ
คนยโสครับผม
โอ้ย
อัน
เอ้า
โอ้ยไม่ยากนะครับ
วันศรีสะเกษซั่นบ่
บ่ครับยโสครับผม
โอ้ย เอาเอากินกินซะนะ โอ้ยว่ามันคนทางใดเนาะ
อืม อืมอืม
ก็เลยครับ
แซ่บครับผม
ตำเองก็มือนะครับนี่
อืม
คันสิไปตำไอ้กินตำบักหุ่งร้านอีห่าน่ะมันเผ็ดโลด อืมก็หอมแต่ว่า ปิ้งปลาปิ้งใหม่ๆได้ป่ะครับเนี่ย
โอ้ยนี่ผมไป ตึกมาได้เลยครับเนี่ย
อยู่หนองสา
<laughs> น้องสารครับ แม่งการันตีด้วยครับโอ้ยเห็นบ่นี่
อันตึกอยู่หนองกันบ่ครับ
แม่งครับโอ้ย
ว่าตึกอยู่ตลาด
โอ้เนอะออกมาทำไม
อันตึกอยู่หนองสาบ่ครับปลา
ตึกอยู่ตลาดครับผม
โอ้
โลหนึ่งครับ
อืม
อืม อืม ครับครับ
โอ้ย ว่าสิกินข้าวแลงผู้เดียวพี่น้องจะผู้ใดมาเนาะ แนะนำตัวนะครับผู้ใดครับเนี่ย
อัน อยู่บนแต่ว่าคนยโสครับ
โอ้ บางฉันติ
อืม
อืม
เมียนอยู่บ่ เมียน ใครพี่น้องลึกมาใส่มันนี่ อืม
นั่นแหละครับ
ครับครับผม อืมครับ
มามาครับ
อืม
อืม
อืม ปิ้งปลากินกินบักควาย
อืม
โอ้ ยเอาแซ่บ
อืม
ๆอืม
อืมอืม
บ่ได้ โอ้แซ่บว่ะ
อ๋อตัวนั้น มันเป็นไผ่
เอา
ตัวมึงเป็นไผ่
เอ้า ห่วย มันก็ตากล้องกันดิ
โอ้เอาเอาเอากูลืมกูลืมเอา
โอ้
อืม
เอาเอาแซ่บๆน้ำกันสัน
โอ้
โอ้ย
บ้านผู้ใดเนาะย่างดูดูเข้ามาเลย
เอา
บ่ปากบ่ตี มาก็กินเลย บ่ว่าจังได๋เนาะ
เอาแซ่บๆน้ำกันสันนะ
เอาเอา
แซ่บแซ่บ
โอ้เอา
บ่ไปคือหัวก็งามเป็นตาแซ่บเนาะ
ของมัก
อืมอืม
อุ้ย
กินเยอะๆครับผักน้ำตาลอนุมูลอิสระดิ
ใช่ครับนี่บ่
อัน
พี่ครับผม
ปลาเพชรตกมาครับนี่
ผมนะครับ
นี่ไม่ห่อนจริงนะ
โอ้ไม่หอดม่องหมดเลย
อืม
โอ้
อืม
อ่า ติดมองเขา
อืม บรรยากาศยามแลงเนาะ มื้อแลงฝนตกไตอึ่งอยู่บ่ครับ
ใกล้แล้วครับ อายุหากินเนาะ
ดอกกระเจียวครับ
คนใส่คำคือว่าจังซี่
เลิกตัวครับผม
ดอกกระเจียวไม่ได้แซม
โอ้ยไปเก็บเอาอยู่บนเนี่ยครับอยู่ทั้งภูผมเด้
อยู่ทงอันนั้นบ่ทงยังเกาะ
ผู้กระดึงบ่ครับ
มาครับผู้เผาครับผม ไม่ได้อุบลครับ อืม
อืม
สุดยอด
อืม
ฮะ ว่างเบิ่งปิ้งปลาเครื่องอะ
เอา
นี่ปลาเพิ่นโอ้นี่ นั่น
ไข่บ่สุกเลย
อืม
มันสุกปวดตอน
สุกปวดเนาะ
มาครับ
นี่หอยครับ
อืม
โอ้
หอยเข้าไปจูบ
อืมอืม มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปจูบเพื่อกัน
ยังเหรอ
หืม
ผู้สาวครับผม
โอ้ย
จูบหอยก็ต้องจูบดากคนดิ
อืม
อืมอืม
อืมหน่อย
กินหลายบ่ได้เลยครับเนี่ย
เป็นยังครับ
ไม่อย่าง
กลางมันหลาย <laughs> อยู่ข้าคอ
อืม
อืมปวด
ผู้ใดตำครับนี่
หืม
ตำหุ่งนี่
อืมกับบ่าวเพิ่นโกนี่ละ
โอ้บาวคนโกว่าอยู่ จับเป็นทนายล่ะ
อืม ครับ
อืม
เอาครับเนี่ย
สิมีไผมาอีกบ่ครับเนี่ยเบิดแล้วบ่
บ่เนี่ยครับเดี๋ยวร้านมีมีมาเอียกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง ตามคุณละถ้าเที่ยนาไปก็อาจอาจจะมีมาครับ
โอ้ยว่าสิกินข้าวแลงแซ่บๆผู้เดียวเนาะ
มันบ่ได้ดอกครับผม ผมย่างไก่บ่ได้เด้อครับ
แล้วคนโกนี่คนทั้งไหนครับ
คือจังเตรียมกันไว้นี่เนาะฮะ
ว่าคนโกคนทางไหน
ว่าพ่นกูอันบ่แม่นเด้
อืม
ว่าอุบลคนอำนาจครับผม
ก้างหลายเลย
โอ้
ครับ อืม แกบอกแห้งแล้วอีหลามันเข้าอันกล้อง
เออ
อืม
เอ้ยขอบคุณเลยครับช่องเบายังก่อน
พ่นโกครับผม
ว่าพ่นโกครับผม
อืม คนอำนาจ
อืม
คนอุบล
งามพ่นอุบล
อืม
โอ้แซ่บไปแล้วครับ
เอาครับนี่ครับยอดกระเจียวด้วยครับแซ่บ
อื ม
ว่า
ครับ ครับอืม
อืม
ดอกมันบ่
ถือ
อืมอืม
แซ่บเลย
ถือว่าฮักพี่ฮักน้องเลยครับนี่แบบ กินน้ำกันนะ
อืม
อืมเข้าใจครับคือว่าไง
<laughs> ยโสครับผม
โอ้ย
ไม่ยากหรอกครับ
หอมเนาะ
หอมดอกกระเจียว
อืม
<laughs> แต่ชีวิตมาหลายอย่างอยากอีหลีเนาะ
อืม
โอ้ อืมเนาะ
อืม
เอาเอาเอา
อืม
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 ปลาตัวนี้ เนื้ออ่อนครับปลานี่
ที่ว่าจังไดตัว
จัดเสียงหัวเราะนำลงกันไม่ได้ อืม
โอ้มาเด้อกินข้าวกลางทุ่งนา
อืม เสียบเนาะบรรยากาศแบบ
แม่น บรรยากาศดีครับผม
บ้านเฮาแบบ พูดขึ้นในหัวขึ้นมาเลย
มันจีพอดบ้านมันจีฮอดบ้านครับแต่ว่ามันจีฮอดบ้าน
คิดถึงบ้านผูกจิตไม่คิดหนี
อืม
คิดถึงอยู่ไม่ไหวไปแล้วกู
คิดถึงหมี
อืมหัวมันปลา
อืม
โอ้น้องสากับพ่อน้องสา
ปลาบอก ปลาครับผม
ตัวใหญ่เนาะปลาตัว
อืม
ม่วนใหญ่เนาะ
เบิ่งกล้องกันเลยล่ะสูนั่นเราไปกินกันเหรอ อ๋อ
มันทายอยู่หั่นล่ะ
ให้มันเป็นธรรมชาติกินไปเลย <laughs> ครับ
นัวแล้วมันใหญ่เนาะหอยเด้อ หอยใหญ่
ไปไหนอยู่บ่ครับ
บอกครับมันอยู่นอกอยู่
นอกบ้านเด้อ อืม สูด ใครมันสูดอยู่ล่ะ
อืม
ว้าว
ต้องยำก้างแหลก มันบ่ได้
อืม แซ่บ อัน
สมตอน
ยิ้มหน่อยดิครับ
หึ
ยิ้มหน่อยดิ
โอ้ย
ขอบคุณหลายได้อผม
ครับ
ครับผมครับครับ
<laughs> โอ้บ่เป็นหยังครับโอ้ยโอ้ย
บ้านผมมีทั้งพี่บ่ครับ
เอาพี่
โอ้ทั้งพี่บ่ครับโอ้
พี่พี่
ครับผมครับผม
เจ้ายางมาตั้งพี่ครับ
ครับครับครับ
เอาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโพนโกก็สิได้ขอลาไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่พี่น้อง ขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับกดก้อนถือมากัดติดตามนะพี่น้องเนาะ ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ